สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะฮะ กับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะฮะ ซึ่งในวันนี้ครับเป็นวันเสาร์ที่ หก มิถุนายนนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาลงสนามกันเพียบนะครับ ห้า คู่ เป็นเอ่อเป็นไฮไลท์ของของของวันเลย ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะคัดมา หนึ่ง ตัวครับ ฝากแฟนๆในคลิปเหมือนเช่นเคยนะฮะคู่ที่ผมเลือกมานะครับเป็นเกมระหว่างฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟนะครับ พบกับฮอฟเฟนไฮม์ผมบอกเลยคู่นี้สนุกแน่ น่าดูด้วย คือดุสเซลดอฟเนี่ยเป็นรองอ่าเป็นอันดับ สิบหก กำลังหนีตกชั้นเลยครับ เพราะว่าทีมรองบ๊วยอย่างเบรเมนก็ไล่ขึ้นมา ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่อันดับ เจ็ด หลังจากที่ชนะมา สอง นัดรวด กลายเป็นว่าตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์โผล่มามีลุ้น ยูโรปาลีกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ เพราะว่าแต้มเท่ากับวอล์ฟบวกต้องเป็นทีมอันดับ หก อยู่ นะฮะ ฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเดิมพันสูงทั้งคู่ ดุสเซลดอฟเนี่ยผมว่าช่วงหลังๆก็เล่นแบบไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยมันเป็นทีมประเภทที่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องติด ถ้าเกิดมั่นใจอ่ะผมว่าน่ากลัวจำได้ไหมครับ ช่วงก่อนช่วงต้นฤดูกาลที่มีช่วงนี้ฮอฟเฟนไฮม์แรงมาก อืมแล้วผมว่าเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนว่าช่วงนี้จะกลับมาอีกครั้งละหลังหลังจากที่ฟุบไปพักหนึ่งนะฮะ ตัวหลักๆในแนวรุกนะครับ ผมมองว่าฮอฟเฟนไฮม์ก็ดูชัดเจนกว่า พวกอีลาสเบบู มูนาสดับบู โรเบิร์ตสกอฟ แล้วก็วันนี้นะครับจะได้อันเดรคามาริชฟิตกลับมาเป็นตัวเลือก รวมถึงเบนจามินฮุบเนอร์นะครับกองหลังก็พ้นโทษแบนด้วย ผมมองว่าเรื่องของตัวผู้เล่นฮอฟเฟนไฮม์โอเคกว่านะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมีลุ้นออกได้หมดเลยครับ แม้ว่าจะมาเยือนแต่ว่า ผมยังมองว่าโอกาสที่ฮอฟเฟนไฮม์จะชนะมีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ เรทคู่นี้อยู่ที่เสมอฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ผมแนะนำให้ไปทีมเยือนครับเชียร์ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับอ่ะวันนี้นะครับฝากไว้หนึ่งคู่ครับ ลองไปพิจารณาดูนะฮะ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับจากบุนเดสลีกานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ